สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะเอาด้านบนของสมองมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นภาพที่บางคนอาจจะ ดูแยงๆอยู่นะครับ เกี่ยวกับเส้นเลือดตีบไขมันตีบตัน ไขมันอุดตัน เส้นเลือดสมองตีบเป็นอย่างไรท่านผู้ชม เรามาดูภาพจริงจากสถานจริงเลยนะ แปะนะครับ เราดูเลยนะครับว่าเป็นอย่างไร ท่านผู้ชมทราบไหมว่านะครับ เส้นเลือดตีบไม่ว่าจะเป็นมาจากอาหารการกิน ไม่ว่าจะเป็นนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ มากมาย ก็เป็นอาหารที่เราทั้งกินทั้งดื่มท่านผู้ชม และนะครับ วันนี้เป็นผลงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพูดถึงเรื่องเส้นเลือดในสมองวันนี้เอากันจะๆเลยนะท่านผู้ชม มีภาพของสมองมาให้ดูเลยว่า เส้นเลือดเราเป็นอย่างไร ถ้าเส้นเลือดดีๆ ท่านผู้ชมมันจะเป็นสีแดงนะครับ เส้นสีแดง ไปเรื่อยๆนะครับ ตามอของเนื้อสมองนะครับ ก็จะเป็นสีแดงๆนะครับ เป็นหลอดเลือดนะครับ ทีนี้นะครับทำไมถึงมีสีนี้ท่านผู้ชม ผลงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็เป็น คนที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดตีบแม้แต่โรคไตท่านผู้ชม และมีเรื่องของไขมันเข้ามายุ่งเกี่ยวเกิดจากพฤติกรรมการกินนะครับ กินอาหารมันๆผัดๆทอดๆอะไรก็โยนแต่น้ำมันน้ำมันท่านผู้ชม และอย่างเช่นเนื้อสัตว์ที่มีไขมันที่มากมาย และเป็นการสะสม ไขมันท่านผู้ชม เอาละภาวะโรคอ้วนก็เป็นเป็นไปได้ทั้งหมดในสถานการณ์เส้นเลือดในสมองตีบตันนะครับ แต่จะแตกหรือไม่แตกเรามาดูกันอีกทีท่านผู้ชม เอาละนะครับ ภาพนี้ถ้า คือภาพนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี่วัน ไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำฝน ไม่ว่าจะเป็นสำเนียงหรือแฟนคลับคนอื่นๆที่โจยังไม่ได้ถ่ายนะครับ เส้นเลือดตีบท่านผู้ชม อาการนี้เป็นจะเป็นอย่างไร เราก็จะมาคุยกันนะครับ อาการนี้คือจะมัวปวดหัว มหาท้ายทอย มหาศีรษะ บ่าไหล่ ท้ายทอย ง่ายๆเลย และมีอาการ มึนงงนะครับ ถ้าเป็นมากๆคือ ล้มลงตึ้งไปเลย ท่านผู้ชมอาจจะอยู่กลางสนามกอล์ฟหรือแม้แต่สนามกีฬาทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องแอร์หรือไม่แอร์ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแอร์กี่ก็แล้วแต่นะครับ อ่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ ชั่วขณะแป๊บเดียวนะครับ ก็ถึงบ่งบอกเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นกีฬาต่างๆ มากมายนะครับ มันสามารถที่จะทำฆ่าชีวิตของเราให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต คือพูดง่ายๆนอนยาวไปเลยท่านผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งนะครับ อาการนี้ปากบิดปากเบี้ยวมือหงิกมืองอ มุมปากตก มุมในตาตก ปากบิดปากเบี้ยว ลิ้นกระด้างคางแข็งพูดจาไม่ชัดเจน นะครับอันนี้เลยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเขาเรียกว่าตายครึ่งซีกท่านผู้ชมอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเป็นซ้ายใครจะเป็นขวาใครจะเลือกเอานะครับ มันจะเป็นข้างใดข้างหนึ่ง เส้นเลือดในสมองตีบตัน แต่จะแตกหรือไม่แตกเรามาทราบกันอีกทีท่านผู้ชมเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ ทั้งโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศเราหรือประเทศอื่นๆนะครับ คือคนจะเป็นโรคนี้ เป็นโรคที่ฮิตและก็เป็น ภัยเงียบ ที่สามารถฆ่าชีวิตแต่ละคนไม่ว่าหญิงหรือชายได้ทั้งนั้นนะครับเอาละนะครับ ภาพนี้ท่านผู้ชมเห็นเส้นเลือดไหมนะครับเส้นเลือดทำไมดำๆย้อยลงมาอ่ะย้อยลงมาเหมือนแม่น้ำสายใดสายหนึ่งที่มีกองขยะที่มากมาย อันนี้ล่ะนะครับ บางคนนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันก็คือ ฉีดคุณวัก เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามชิโนแอดไฟโมเดิร์น หลายยี่ห้อหลายบริษัทที่เข้ามาโกยเงินในประเทศของเรา และทำให้หลายๆคน ตายผ่อนส่งไงครับ คือมากมายท่านผู้ชมคือบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยคุณโจพูดมากไปคืออะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะครับณตอนนี้ เจอไปโจคนไข้แฟนคลับหลายๆคนคนรู้จักคนในตำบลก็แล้วแต่แม้แต่แฟนคลับที่อยู่ข้างนอกนะครับ คือบางคนเนี่ยเป็นเส้นเลือดตีบอยู่แล้วแต่ยังไม่แสดงอาการออกมาแต่พอฉีดคุณวักเข้าไปเท่านั้นท่านผู้ชมนับวันถอยหลังที่จะตายเลยนะคือนับวันถอยหลังที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกนะครับคือเส้นเลือดตีบสามารถเป็นได้ทั้งบุคคลธรรมดาที่ยังไม่ได้ฉีดคุณวักและอีกอย่างหนึ่งก็คือฉีดคุณวักท่านผู้ชมมันดึงโรค มันดึงโรคมาเร็ว คือดึงมาเร็วมาก นะครับโรคที่ท่านเป็นอยู่นี่แหละ เอาท่านผู้ชม เส้นเลือดตีบเนี่ย นะครับ และมันจะแตกเมื่อไหร่เราไม่ทราบมันจะระเบิดเมื่อไหร่เราไม่ทราบแต่อาการที่ท่านเป็นอยู่คืออาจจะตายครึ่งซีกไปแล้วนะครับคือเลือดมันเกิดการแข็งตัวเวลาคุณฉีดคุณวักเข้าไปแล้วแต่มีอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่ได้ฉีดคุณวัก แต่มาจากพฤติกรรมในการกินนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ใหญ่ก็แล้วแต่นะครับของมันๆผัดผัดทอดข้าวขาหมูหรือแม้แต่อะไรก็แล้วแต่ที่โยนลงน้ำมัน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  ตายทั้งเป็นท่านผู้ชม คือก็ตายทั้งเป็นได้ไงเนี่ยอย่างที่คนโจโจไปเห็นเนี่ยคือ คือครึ่งซีกไปเลย นะครับด่านหน้า อสม นะครับใครได้ตังก็รวยไปเนาะ นะครับ แต่คนที่ฉีดคุณวักเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะมีอาการอย่างนี้ทุกคนคือผมบอกได้เลยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาราไม่ว่าจะเป็นนักร้องด่านหน้าตายกันเยอะ นะครับแต่นักข่าวหลายๆช่องเนี่ยไม่เคยลงประเภทเรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบตันแตกเลยนะ ไม่ลงแล้วไม่ถามแล้วไม่ทำข่าวแบบนี้ออกมาเลยนะผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับในสังคม คนไทยของพวกเรานะครับเราทำไมไม่ รักษาความเป็นความเป็นมนุษย์อะนะครับ คืออะไรก็แล้วแต่อะไรที่มันออกสื่อได้ออกไปเลยนะครับ ก็มันเรื่องจริงดาราหลายๆคนนะบางระจันเห็นปะ นะครับอันนี้ ขุดดินแล้วฝนตกมันได้อากาศพอดีไงนะครับเส้นเลือดในสมองก็อุดตันเส้นเลือดหัวใจอุดตัน ไปเลยนะครับ เป็นอ่าเป็นดาราคนที่ผมชอบมากคนหนึ่งในเรื่องบางระจัน แต่นักข่าวเขาไม่พูดเรื่องนี้นะนะครับแต่จริงๆแล้วพอไปเช็คดูนะครับ เส้นเลือดในสมองตีบหลอดเลือดในสะไอในสมองตีบตันหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับมันไม่สามารถที่จะส่งไปก้านสมองตัวนี้ก็ตีบตันไปแล้วนะครับเป็นอย่างนั้น ดาราล่ะใครบ้างดังๆโอ้ยเรียงคิวกันตายเลย นักร้องก็เรียงคิวกันตาย นี่เรื่องจริงนะครับที่ผมพูดเนี่ยนะครับ ไปพินิจพิจารณาได้นะท่านผู้ชมว่าไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงหรือดารานักร้องก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็กลับบ้านเก่าพยายามเดินหน้าเรียงกลับบ้านเก่าไปแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เห็นสสคนไหนที่แบบออกข่าวว่าตายนะ เพราะว่าคนพวกนี้เขารู้ดีนะครับยังไม่ฉีดเลยก็ฉีดน้ำธรรมดานะวิตามิน จริงนะ ผมเห็นแต่ดารงดารานักร้องอะตายกันพรวนเลย แต่นักการเมืองนี้ยังไม่ตาย นะครับหรืออาจจะยังไม่แสดงอาการเพราะว่าคนที่ฉีดคุณวักไปแล้วเนี่ยนะครับก็ตกประมาณอ่าหนึ่งเดือนอ่าอาจจะเป็นอ่าห้าเดือนสี่เดือนหรืออาจจะเป็นแปดเดือนเก้าเดือนหรือปีหนึ่งมันถึงจะแสดงอาการก็ต่อเมื่อภูมิคุณตก นะครับภูมิต้านทานเราตกเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเอ้ย จริงเหรอ จริงเหรอ ถูกตัวคุณเมื่อไหร่แล้วจะรู้สึก นะครับเขาเอาสารพิษมาฉีดให้คุณนะครับก็เลยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบตันนะครับ ส่วน ของอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออย่างเช่นพี่วานอย่างเช่น น้องฝนสำเนียง อันนี้ก็คือคนกลุ่มนี้เขาฉีดเขาไม่ได้ฉีดคุณวักนะนะครับแต่มาจากพฤติกรรมการกินมาจากการใช้ชีวิตตั้งแต่เนิ่นนานมาแล้วคนเคยกินเหล้านะครับเคยกินของหวานเคยกินมันๆผัดๆทอดๆนี่แหละนะครับก็เป็นเส้นเลือดในสมองตีบตันปากบิดปากเบี้ยวมุมปากตกมุมในตาตกนะครับมือไม้ชานะครับกำไม่สุดนะครับ เหยียดก็ไม่สุดท่านผู้ชมกำอะไรก็ไม่ได้นะตกลงมาเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ในการที่เราจะใช้สมุนไพรบำบัดมีทั้งสูตรพิเศษและก็สูตรพื้นฐาน สูตรพิเศษและก็สูตรพื้นฐานนะท่านผู้ชมในการที่เราจะมาบำบัดในการขับในการทำให้เลือดไม่เกิดการแข็งตัวนะครับคือมันจะทำให้เลือดท่านดีไม่ว่าจะเป็นน้ำเหลืองไม่ว่าจะเป็นเลือดคนเราถ้าขาดเลือดไปแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็คือตายนั่นแหละท่านผู้ชม ทีนี้ถ้ามีสิ่งพวกนี้มันไปอุดตันนะครับอย่างสมองเนี่ยนะครับไปอุดตันแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็คือนะครับเราก็ ต้อง หนึ่งควบคุมอาหารการกินสองออกกำลังกายให้พอเหมาะกับอายุ สามก็คือทานชาสมุนไพรหินฟ้าแลบท่านผู้ชมในการที่มาช่วยขับไขมันนะครับก็คือบริเวณร่องก้นเนี่ยก็คือว่าเป็นมันแผลบเลยละบางคนมันเยอะนะครับในรูปแบบของคนที่อ้วนนะครับแข้งขาเนี่ยเดินไปไหนก็ปวดนะครับตั้งแต่ฉีดคุณวักมาแล้วเนี่ยก็คือคุณโจฉันปวดหัวบ่อยฉันปวดหัวเข่าบ่อย มันจะมีเริ่มอันเป็นไปเอ๊ะทำไมเดินไปแค่นั้นแค่นั้นแค่นี้ก็เหนื่อยเดินสิบเก้าก็เหนื่อยห้า ห้าเก้าก็เหนื่อย เพราะฉะนั้นนะครับในการใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบนะครับ สูตรพิเศษและก็สูตรพื้นฐานเนี่ยนะครับของแท้ต้องโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชม ผมมีตัวอย่างมากมายผมจะพูดอยู่อย่างนี้แหละนะครับ พูดทั้งปีทั้งชาตินี่แหละจนกว่าชีวิตคนเราจะหาไม่ จนกว่าชีวิตผมจะหาไม่นะนะครับอะไรที่สร้างสิ่งที่ดีๆให้แก่สังคม ผมก็จะสร้างนะครับ โทรมาได้เลยท่านผู้ชม ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด เก้า หก หก สอง สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ ถ้าโจยังไม่ได้รับสายก็ ไอ ดี ไลน์ มา เพราะฉะนั้นนะครับด้วยความปรารถนาดีจาก โจ ฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชมในการที่เรามาช่วยเรื่องของเส้นเลือดในสมองตีบ ตัน แตกหรือไม่แตกไม่ทราบ คือมันจะมีภาพของสมองนะมองให้เห็นเลยว่านี่เส้นเลือดตีบ คือถ้าเส้นเลือดลักษณะอย่างนี้มาจากการฉีดคุณวักนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมาจากพฤติกรรมการกินของมันมันผัดผัดทอดนะครับกินอาหารติดมันข้าวขาหมูหรือแม้แต่มีอะไรก็โยนใส่น้ำมันน้ำมันน้ำมันมาจากพืชและน้ำมันมาจากสัตว์เนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อควายเนื้อแพะเนื้อแกะเนื้ออูฐก็แล้วแต่ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับเส้นเลือดในสมองตีบตัน นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโจฮักนะสารคามนะครับ สวัสดีครับผม เชื่องานดักแลครับสิบอกให้